เอาละครับมาถึงคลิปนี้นะครับจะเว้าถึงโรคใบจุดในทุเรียนนะครับโรคใบจุดในทุเรียนอาการจะบ่คือกับโรค ใบติดนะครับคล้ายๆกัน ใบคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าติดนี่มันจะติดนึบกันเลยแล้วก็เป็นคล้ายๆน้ำร้อนลวกน้ำร้อนลวกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใบจุดจะเป็นจุดคล้ายๆใบจุดตากบคล้ายๆเชื้อราในบักพริกนะครับมันจะเป็นจุดกลมๆครับ เป็นจุดกลมๆแล้วก็ข้างในก็จะออก ไม่ออกสีขาวๆ ฉะนั้นตัวนี้ก็ระบาดได้นะครับ ในช่วงของหน้าฝนจังซี่แหละครับระบาดช่วงของการเฮ็ดใบ ส่วนที่การสะสมอาหารเขาก็จะมีเชื้อระบาดถ้าเกิดว่าฝนตกก็ต้องป้องกันนะครับชุดใบอย่าลืมแล้วกันนะครับต้องป้องกันฉะนั้นวิธีการสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ในหน้าใบเขาจะเป็นจุดเวิ้งๆแล้วก็ข้างในจะเป็นออกสีขาว จะเป็นจุดอยู่ประมาณส่ำนี้ครับ ก็บ่ถึงเหรียญบาทนะ ก็บ่ถึงเหรียญสตางค์น้อยกว่าเหรียญสตางค์ครึ่งหนึ่งของเหรียญสตางค์นะครับ ของเหรียญ25สตางค์นะครับ ฉะนั้นก็วิธีการสังเกตนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีอาการเป็นแล้วนะครับ มันจะเป็นทั้งหน้าใบเลยผิวใบนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องเห็นนะครับพี่น้องก็ ป้องกันแล้วก็กำจัดผมแนะนำวิธีการป้องกันดีกว่านะครับเพราะว่าการที่เฮ็ดใบโดยเฉพาะทุเรียนที่ ได้ตัดหน่วยแล้วปีที่แล้วปีนี้เฮ็ดใบต่อรุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นแรกรุ่น2ก็จำเป็นต้อง ดูแลนะครับ เฮ็ดจั่งใดนะครับก็คือฉีดพ่นกลุ่มสาร ไตรโคเดอร์มานะครับอันดับแรกผมมีไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาผมก็มีเด้อนะครับแล้วก็อันดับที่2ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่กลุ่มสาร เคมีนะครับบางคนก็มักสารอินทรีย์ก็มีสายอินทรีย์ก็มีนะครับ โกดังผมโกดังนี่เขาจะเก็บไว้สารจะเป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นฮอร์โมนนะครับที่อยู่ไกลเป็นฮอร์โมน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอีกอันนี้อีกทีหนึ่งโกดังหนึ่งเขาก็จะเก็บเป็นเคมีทางการเกษตรนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เราอยู่ เป็นครอบครัวเราก็เลยเอาเคมีไปไว้จุดหนึ่งอยู่กับปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็ บ่เป็นหยังนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มยาฆ่าแมลงเขาก็จะเอาไปอีกหม่องหนึ่งนะครับ เอาละครับช่วงนี้ ใบจุดต่อเนาะนะครับใบจุดก็คือเราต้องฉีดพ่นถ้าเกิดว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยฉีดพ่นได้ตลอด ไตรโคเดอร์มาบ่มีการดื้อยานะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มสารชีวพันธุ์ของผมจะอยู่รูปแบบของสปอร์ ก็คือเหมือนกับในถ้าเกิดว่าถือความชื้นถือน้ำก็จะฟูโตแล้วก็จะขยาย เจริญเติบโตได้ เป็นมีทะเบียนนะครับจดแจ้งเรียบร้อยอย่าลืมนะครับสื่อสารชีวพันธุ์จะต้องมีทะเบียนวันเบิดอายุโดยเฉพาะกลุ่มสารชีวพันธุ์ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรจะได้แค่1ปีเท่านั้น สารเคมีทางการเกษตรนี่ทะเบียนยาวนะครับ6ปีแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มสารชีวพันธุ์1ปีเขาเบิดอายุ ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทเท่ากับเข้มนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจุดตากบเนาะ ย้ำต่อมาอีกนึงวิธีการรักษาแนวใดเนาะนะครับรักษาก็คือ ไตรโคเดอร์มานะครับหรือจะเป็นพวกกลุ่มสารเคมีก็จะเป็นแมนโคเซปไทแลมโพฟิแนบนะครับพวกนี้ป้องกันได้ง่ายคอโลทาโลนินนะครับ หรือจะเลือกกลุ่มชนิดดูดซึมเราจะเป็นกลุ่มเบโนมิลคาร์เบนดาซินหรือจะเป็นไทโอฟาเนตนะครับ ฉีดถ้าเกิดว่าชนิดดูดซึมเขาก็ฉีด ช่วงยามมื้อเช้า ใบถ้าคือน้ำพี่หมอบกลางใบฉีดเลยนะครับ สังเกตน้ำพี่หมอบนะครับบางคนบอกข่อยบ่มีน้ำพี่หมอบที่จะได้ขาทิ่มเบิดแล้วนะ ก็ดีนะครับถ้าเกิดว่าสนิทก็สังเกตบัวก็ได้นะครับบัวบานเขาก็ฉีดได้ฉีดใต้ใบนะครับเป็นละอองฝอยๆ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น บอกเทคนิคการฉีดยาผงจะน้อยพอมีเวลาอยู่นะครับยาผงจะต้องมีคุหน่อยนะครับ คุหน่อยเติมยาผงเข้าไปในคุหน่อย แล้วก็ตีให้มันแตกก่อนจังเทลงในถังแล้วต้องเติมน้ำให้เต็มแล้วจังไปฉีดถ้าเกิดว่าฉีดยาชนิดเดียว แต่บ่แนะนำนะครับห้ามฉีดไตรโคเดอร์มาผสมกับโพฟิแนบหรือว่าจะเป็นไมโครเซฟหรือว่าไทแลมนะครับเพราะว่า ยา พวกนี้มันจะเป็นยาฆ่าเชื้อรา ไตรโคเดอร์มาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เอิ้นว่าเชื้อราฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาพวกนี้ผสมกันเซตเดซมอเลนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลือกไตรโคเดอร์มาลองเลือกไตรโคเดอร์มาซะก่อนวิธีการป้องกัน แต่ถ้าเกิดว่า มันบ่อยู่เราก็เลือกจะเป็นพวกแมนโคเซปไทแลม หรือจะเป็นกลุ่มคาร์เบนไดซินชนิดดูดซึมไทโอฟาเนตก็ได้นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการป้องกันโรคใบจุดในทุเรียนนะครับหรือถ้าเกิดว่า มีอาการจังใดนะครับอยากจะสอบถามกิ่งกลางเขามาบอกได้นะครับ ทุกการเว้านะครับได้รับการสนับสนุนโดยดีเสมอมานะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ มีสินค้ามาให้จำหน่ายอยู่ที่ร้านสบายดีชอป ปุ๋ยยานะครับหรือว่าหจก.ร่วม3หานะครับบ่จะเป็นบริษัทซินเจนท่านะครับหรือจะเป็น ฟาร์เมอร์ซัพพลายและก็คอมมอนชาลีเฟส และก็ซูโมคอปไซอันนะครับ ไทออนเคมีพันธ์บิ๊กเกษตรมิตรภาพส่งเสริมการเกษตรตาเตามังกร บริษัทเจียไต บริษัท Universal อโกนะครับหรือว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ตราเหรียญทองนะครับและก็ Unichem Link Forward Trading นะครับ Well Ago และก็ E1 Agotech นะครับสิงห์เจริญและก็ Asia Ago และก็บริษัท โซตัสนะครับที่ มีผลิตภัณฑ์ดีๆไม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ใส่กันนำนะครับขอบคุณในช่วงเวลานี้สำหรับการติดตามรายการนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับผมจะขออนุญาตเว้าถึงอีกหนึ่งโรคละกันของโรคในทุเรียนนะครับนั่นก็คือโรคแอนแทรคโนสแอนแทรคโนสนี่เป็นสำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะเกิดขึ้นน้ำใบเกิดขึ้นในดอกสำคัญนะครับฉะนั้นช่วงเดือนถัดไปนี้เขาจะเอาดอกแล้ว ช่วงเดือนต่อไปนี้เขาจะเอาดอกแล้วฉะนั้นจะต้องหูไว้ก่อนนะครับกับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาเดี๋ยวคลิปหน้าจะบอกถึงโรคแอนแทรคโนสในทุเรียนแอนแทรคโนสนี่เกิดขึ้นหลากหลายพืชนะครับ เป็นแล้วมันจะยุบมันจะเปื่อยมันจะเน่านะครับเกิดจากอีหยังอาการเป็นแนวใดวิธีการป้องกันและการกำจัดเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวช่วงคลิปหน้ามาพ้อกันนะครับช่วงนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกด ติดตามและก็กดไลค์นำนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรายการหลายๆช่วงนี้นะครับ